เฮ้ยจากที่เดินมาเหนื่อยๆกินน้ำหน่อยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวดูเรามีคนสาธิตแกหลอดต้องบอกว่าช่วง New Normal อย่างนี้เราต้องควรหยิบอุปกรณ์เอาเองคน นี่คือละครใบ้ทุก ทำนะครับ น้ำที่ผมเลือกวันนี้นะยังไม่บอกชื่อร้าน คือเป็นน้ำมะนาวโซดาปั่น <coughs> ขออนุญาตดื่มขออนุญาตดื่ม ต้องบอกว่า New Normal ถ้าเราจะถอดหน้ากากเราต้องมีอันนี้นะฮะผมมีผู้ช่วยอึ๊บลงละ ยังใช้สูตรเดิมนะฮะเราไม่ควรเอาแอลกอฮอล์เข้าปากโดยตรงนะฮะเอามาใช้เช็ดมือก็พอเนาะ จากเดินมานานขอชิมน้ำที่มันสดชื่นสดชื่นก่อน เปรี้ยวขาดใจ ร้านที่เราเลือกวันนี้เป็นร้านง่ายๆฮะเรียนเดินมาไม่นานติดริมน้ำ ของตลาดหัวมุม นั่นก็คือร้าน Coffee Shop นั่นเอง ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าร้านนี้ขายอะไรนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูนะฮะว่ามีวิธีการยังไงแล้วเขาชงน้ำกันแบบไหน แล้วช่วงนี้เป็นยังไงบ้างกับร้านค้าร้านนี้นะครับเราไปเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของร้าน Coffee Shop แล้วนะครับ คุณพี่ชื่ออะไรครับผม
กระแตค่ะ
คุณพี่กระแตนะ เปิดร้านตรงนี้มานานแล้วยังครับ
โอ้หลายปีแล้วค่ะ
ว่าแต่เพิ่งล่าสุดมันมีช่วงของโควิดมาเป็นไงบ้างครับร้าน
หนักเหมือนกันค่ะ เจอสาหัสเหมือนกัน ก็คือถึงขนาดจะต้องปิดร้านแล้วเพิ่งมาเริ่มเปิดใหม่นี่เองค่ะ
ปิดไปนานไหมฮะ
เป็นเดือนค่ะ
ช่วงนั้นรายได้เป็นยังไงบ้าง
ก็คือขายไม่ได้เลย แล้วก็เพิ่งกลับมาเปิดใหม่เมื่อต้นเดือน บางวันก็ขายได้แค่ค่าน้ำแข็งก็มี ได้แบบหลักร้อยก็มีอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่งจะมาดีขึ้นเมื่อประมาณ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมา
แสดงว่าช่วงนี้เริ่มฟื้นแล้ว
เริ่มดีขึ้นค่ะ
อยากให้พี่นำเสนอเมนูของร้านพี่หน่อยอะไรเป็นเด็ดเลย
น้ำผึ้งมะนาวแดงน้ำผึ้งมะนาวโซดาค่ะ
คิดว่ามั่นใจ
แดงมะนาวโซดา โกโก้เย็น ค่ะ ส่วนมากลูกค้าจะทานแบบนี้
จะเป็นเมนูที่สดชื่นสดชื่นฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ต้องบอกผู้ชมเลยว่าถ้าใครเห็นคลิปนี้ก็ช่วยมาสนับสนุนพี่แต่จุดพี่กระแตอยู่ตรงไหนของตลาดหัวมุมครับ
เป็นอยู่ตรงบอร์ดเวย์ค่ะ เป็นรถเขียวจะเอกลักษณ์จะเห็นเลยอยู่ข้างๆกับขนมจีนชื่นอุราค่ะ
ใช่ทุกคนถ้าเห็นคลิปนี้นะช่วยมาอุดหนุนหน่อยเพราะตอนนี้กิจการพวกตลาดกลางคืนเนี่ยเริ่มฟื้นก็จริงแต่ว่ามันยังไม่เต็มร้อยนะถ้าใครเห็นแล้วก็ป้องกันตัวได้ดีแล้วนะฮะ distancing มา เชิญร้านพี่กระแตเลยใครหิวน้ำก็หายน้ำตอนเดินมาตลาดนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องขอบคุณพี่แต่มากเลยนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม